คืบหน้าเงินสูงวัยผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปถ้วนหน้า แจ้งชัดเจน 2 เรื่องด้วยกัน ปรับเพิ่มทุกราย ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร 2 เรื่องด้วยกันค่ะ ในการจ่ายเงินบำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาท ซึ่งเป็นสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ทางภาคประชาชนได้มีการส่งรายชื่อให้ทางรัฐสภาดำเนินการ เปิดร่างพระราชบัญญัติผู้สูงอายุในครั้งนี้ บำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาท ล่าสุดทางรัฐบาลมีหนังสือชี้แจงชัดเจนออกมาแล้วถึง 2 ประเด็น ได้หรือไม่อย่างไร จ่ายเงินบำนาญถ้วนหน้าเป็นแบบไหน พี่น้องประชาชนคนไทยอายุ 60 ปีขึ้นไป ทุกคนจะได้หรือไม่ วันนี้ไปติดตามอัปเดตข่าวสารในช่องกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ล่าสุดนะคะ ทางเพจบำนาญแห่งชาติก็ออกมาแจ้งความคืบหน้า ให้ทราบถึง 2 เรื่องด้วยกันสำหรับร่างพระราชบัญญัติผู้สูงอายุ และก็บำนาญพื้นฐานแห่งชาติ ที่สำคัญในส่วนของฉบับที่ทางภาคประชาชน และผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเสนอไปเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2566 จำนวนอยู่ที่ 43,826 รายชื่อ ล่าสุดทางรัฐสภาได้มีการดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องของรายชื่อทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเหลืออยู่ที่ 42,445 ราย และตอนนี้ทางสภาผู้แทนราษฎรกำลังเปิดรับฟังความเห็นร่างพระราชบัญญัติผู้สูงอายุ หรือว่าบำนาญพื้นฐานแห่งชาติ ฉบับประชาชนได้ตั้งแต่วันที่ 23 มกราคม ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งไปร่วมให้ความคิดเห็นเพื่อสนับสนุนร่างฉบับนี้กันเยอะๆนะคะสำหรับใครที่รอคอยติดตามบำนาญพื้นฐาน และก็บำนาญแห่งชาติถ้วนหน้าอยู่ที่ 3,000 บาทสำหรับผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไป ส่วนเรื่องที่ 2 สืบเนื่องมาจากร่างพระราชบัญญัติผู้สูงอายุ แล้วก็บำนาญพื้นฐานแห่งชาติ เป็นร่างที่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ทางสภาต้องทำจดหมายมาแจ้งให้ทราบ ว่าถ้าหากเราไม่มีอะไรคัดค้าน ทางสภาก็จะมีการร่างกฎหมายไปให้นายกรัฐมนตรี รับรองก่อนเข้าสภา ซึ่งระยะเวลาในการให้นายกรัฐมนตรีรับรองไม่ได้กำหนดไว้แน่นอน ต้องดูว่าร่างกฎหมายฉบับดังกล่าวจะอยู่ในมือของท่านนายกรัฐมนตรีแล้วอีกนานแค่ไหนก่อนที่จะเข้าสภาผู้แทนราษฎร นี่คือความคืบหน้าสำหรับบำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาท ใครที่รอคอยติดตามวันนี้มีความคืบหน้ามาฝากแล้วนะคะ